สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเสาร์ของมื้อวันที่7นะคะเดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะชุดนี้เป็นแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะพี่น้องคะเป็นเลขเป่าเทียน3ตัวเม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะบัดนี้มาเบิ่งแนวทางของปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งงวดที่ผ่านมาพี่น้องคะชุดนี้นะคะนกมะห่องบอกมือประกาศผลวันที่1ธันวาคมพอดีพี่น้องแอดลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะพี่น้องคะชุดนี้นะคะพี่น้องคะ452ซึ่งนกตัวนี้นะคะ นกตัวนี้อยู่อำเภอแม่สอดอยู่วัดของพระกะเหรี่ยงนะคะมาห้องบอกงวดแรกนี่มาห้องบอกมือวันที่16พฤศจิกายนเนาะมาห้องบอก145พี่น้องคะก็ออก3ตัวตรงๆแล้วก็วันที่1ธันวาคมเนี่ยมาห้องบอก452จนปู่ป่าช้าบอกว่าเอ้าวันมางวดที่ผ่านมาก็บอก145แล้วงวดนี้ก็สิบอก452มันสิออกอยู่บ่สันนี่ปูแล้วแต่ว่าปูแล้วก็ส่งมาให้อยู่นะคะพี่น้องคะสุดนี้ไอ้ก็ได้ลงให้พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนใดรับชมอยู่นะคะพี่น้องคะเขามาเป็น52ตรงๆค่ะพี่น้องคะ นกตัวนี้บ่แม่นแต่เฉพาะรัฐบาลไทยเนาะข้ามโขงก็แม่นคือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ปูแล้วก็มีแนวทางมาฝากนะคะพี่น้องคะปูมีแนวทางมาฝากเป็น3ตัวเม็ดเดียวคือกันแต่ว่าบ่แม่นนกฮ้องเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขเป่าเทียนสะกอนพี่น้องคะแนวทางเสาหนีของปู่ป่าช้านะคะรัฐบาลไทยค่ะสิได้ว่าเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆสการค่ะ
เจริญพ ร
ค่ะ
เจริญพรญาติโยมของเบิ่งแล้วรวยทุกคนเด้อ ห่างเหินไปโดนเพราะว่าหลวงปู่ ก่อนอื่นต้องบอกซะก่อนว่าหลวงปู่กะเลียงเล่าป่วยหรือว่าพระภาษาภาวะเป็นอาพาธ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้อยู่แม่สอดอยู่อำเภอแม่สอดนะเป็นอาพาธอยู่หรือว่าพระป่วยนะ
จ้า
เด็กเลยบอกเขามาหางวดที่ก็ทำให้ญาติโยมหายไปแต่ว่าบัดนี้มีนกมาซอยอยู่2 งวดแล้ว สามงวดกับเลขเล่านะเลขเข้าทุกงวดเลยถึงเลขเล่าเลขไทยนกมาห้อง
ค่ะ
มาซอยห้องอยู่หน้ากุฏิเพิ่นนะ
โอ้ค่ะปู่
แต่แก กะ145มามันก็ห้องแต่ฟังซื่อๆดอกบ่ได้บอกโยมผู้ใดมันเอาเลยออก145มาห้องอีก252มันก็ถือ252เนาะ
ค่ะ
แล้วบัดนี้ล่าสุดกามาห้องไอ้ ลาวพัฒนา45 145เอา145ก็เลขไทยออกไปแล้วนี่ มันก็รอง145ก็เลยบอกโยมไปว่า45เด้อกับข้าเจ้าก็เลยถืออยู่ดอก
ค่ะ
กาตามข้าเจ้าก็ได้โอนเงินไปซอยซื้อแผ่นเพชรเสียงเราอยู่เราเดินได้แล้วใกล้แข็งแรงแต่ขาดยานี่ถ้ามันซื้อยานี่ก็ได้ยาดีกินแล้วก็สิแข็งแรงเร็วอยู่ในปัจจัยกับบ่มีเนาะเพราะว่าพระสร้างเนาะมีใจเพิ่นก็สร้างก็ซื้ออันนั้นซื้อนี่มาสร้างวัดสร้างสำนักสงฆ์เหมือน
ค่ะ
บ่มันพาเที่ยวบ่พาใส่เงินหลวงปู่กะเลี้ยงเราสร้างอีหลี
ค่ะ
กับเราเฮ็ดไอ้เฮ็ดอันไม่เฮ็ดไอ้ เฮ็ด ปลาสมุนไพรน่ะนะยาของเราดีอีหลีเด้
อืม ค่ะ
ผู้ใดเป็นโรคหยังนี่บอกโลดเราจัดให้หายหมดถ้าเราอยู่ดีมีแห้งอะนะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้เราก็บ่ค่อยสบายแล้วก็เลี้ยงเลขเลยบ่เข้ามาหางวดแต่ว่านกมาซอย3งวดแต่ว่าผู้ลางคนก็ได้ยิน ว่านกฮ้องแม่นผู้ลางคนก็บ่ได้ยินก็เลยโกรธฮอดหลวงปู่ป่าช้าส่งข่าวหาญาติโยมนะเด้ออย่าทิ้งอย่าปากันคักหลาย เพราะว่า บางที่ก็บ่เข้าเนาะบ่เข้ามาหางวดไม่เรื่องใหญ่แม่2 เดือนกว่า3 เดือนเนาะ
บ่เข้า FC ก็ถามหาปู่อยู่เดิค่ะปู่
บัดนี้ก็เลยอยาก ถามหาอยู่แต่ว่านกฮ้องซอยบัดนี้เลยบอกญาติโยมจักหน่อยว่าหลวงว่าปู่เป่าพ่อเป่าได้บ่เป่าพระแล้วก็สวดไปเป่าไป แล้วก็เลขมันก็ขึ้นจังซี่เด้อญาติโยมแต่ว่า เอาไปก่อนเป็นแนวทางก่อนแต่ว่าสำหรับนกสิมาบอกจังสิบอกอีกเที่ยนึงเนาะ
ค่ะ
อย่าพึ่งรังเกียจอย่าพึ่งนั่นหลายผู้ลางคนโกรธจัง เว้าส่งข่าวถึงโยมเพิ่นกับฟังรายการเบิ่งแล้วรวยประจำนี่เราอยู่ เรามีออฟฟิศอยู่ไอ้ สนามบินสุวรรณภูมิ
อืมค่ะ
เป็นเงินแลกเงินตราแลกเงินตรานี่100แล้วได้3 บาทนี่มือละหลายล้านเด้
ค่ะ
หลายล้านเขามาแลกนะแลกเงินตราแล้วก็ ติดตามเบิ่งแล้วรวยประจำนะ
ค่ะ
แล้วก็โยมที่ ส่งข่าวถึงหาโยมที่อยู่ไอ้เจ้าของตลาดสำเพ็งพาหุรัดเลยล่ะนะ ก็มักฟังรายการเบิ่งแล้วรวยประจำถึงเราเป็นคนจีนแต่ว่าเรา เป็นไทยอยู่แต่ว่าเรามีเมียเป็นคนอีสานมีแม่บ้านเป็นคนอีสานเราเลยฟังเบิ่งแล้วรวยเด้
อ๋อค่ะ
เอาเว้าไปหลายแล้วได้3 นาทีกว่าแล้วเพิ่นผู้ลางคนก็ อยากเอาตะเลขเอาตะเลขยังไงคุยกันก็โยมเด้อ
ค่ะ
บัดนี้ ก่อนสิเว้าความโยมผู้ใดอยากซอยหลวงปู่ว่ามันเลียไรเด้เนี่ย
จ้า
หากที่เราเศร้ามานี่เราบอก3ตัวตรงๆสิได้ขึ้นอยู่ดอกนะบันเบอร์โทรกะ062 107 6115เด้อโทรหาโลด062 107 6115โทรหาเพิ่นมีสมุนไพรดี แต่มันดีครับแน่ของเราเนาะสมุนไพรพากะเลียงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนว่าก้าวเข้าหาเลขเป่าถือว่ามันสวดมันเป่ามันขึ้นเด้ มันขึ้นบอกตรงย่อมขึ้นเป็น753
ค่ะ 753ค่ะปู่
7จ้า753ตรงงามงามหลวงปู่ก็เบิ่งอยู่ดอกมันขึ้น เลขมันสิขึ้นอยู่หลังของพระพุทธรูปเก่าเพิ่นน่ะนะสิเพิ่นเป่าเพิ่นสวดอยู่ซุมื้อขึ้น753แต่ว่าโยมก็ฟังไว้ก่อนเป็นแนวทางแต่ว่า อยากเป็นไปได้รอเบิ่งนกก็ได้เด้อรอเบิ่งนกก็ได้โทรไปถามจังเบอร์นั่นล่ะนะแล้วก็ซอยเพิ่นแน่อาจจะเพิ่นแข็งแรงดีมาก
ค่ะ
มาโปรดญาติโยมเราก็สุดยอดคือกันล่ะไป97ปีเนาะ
โอ้ยเพิ่นยังบ่ทันเฒ่านะคะปู่เนาะ
97บ่97ปีเด้97ปีแล้วก็เราก็6มัน60พัน60 60กว่าพรรษา
โอ
นะ
้
60 กว่าพรรษาเด้อ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ญาติโยมก็เบิ่งไว้โทรไปหาเพิ่นโลดนะเบอร์นั่นล่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็คงที่รบกวนโยมเท่านี้หานาทีกว่าแล้วก็อย่าลืมนะสมุนไพรดีกับของเพิ่นล่ะนะ
ค่ะ
อยู่ปู่กะเหรี่ยงอยู่แม่สอดตอนนี้ปู่ป่าช้า ห้วยขาแข้งกะมา อยู่น้ำเพิ่นพี่ละเด้อ
จ้าปู่
ก็ขอแค่นี้เนาะเพราะว่าเนื่องจากว่า เลขบ่เข้ามา2เดือนแล้วแต่ว่านกซอยอยู่นะจึงเรียนมาเปิดทราบขอเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ป่าช้า ห้วยขาแข้งเด้อค่ะพี่น้องคะชุดนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยวันที่16นะคะพี่น้องคะชุดนี้นะคะเป็นเลขเป้าเทียนเด้อค่ะพี่น้องได้เม็ดเดียว753ค่ะพี่น้องคะ753นะคะบัดนี้แนวทางของปู่ป่าช้านะคะปู่ห้วยขาแข้งพระกะเหรี่ยงนะคะพี่น้องคะเพราะว่าตอนนี้ไล่ไปเบิดเพราะว่าปู่เราไปอยู่กับ ปู่พระกะเหรี่ยงนะคะพระกะเหรี่ยงเล่าอาพาธนะคะเพิ่นอายุ97ปีพี่น้องบ่ได้ปู่เราบ่ได้ทำพิธีเองนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเราป่วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้องคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้องชุดนี้เป็นเลข ของนกมะฮ้องบอกงวดแรกนกมะฮ้องบอก145งวดวันที่1ธันวาคมมาห้องบอก452ชุดนี้ได้เศร้ามือประกาศผลวันที่1ธันวาคมนะคะกับเขามาเป็น52นะคะพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้นกบ่ทันได้มาห้องบอกพี่น้องคะมื้อนี้ได้เลขเป่าเทียนก่อน753เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่ป่าช้า ห้วยขาแข้งนะคะพระกะเหรี่ยงตัวนี้ปู่แล้วก็อยู่วัด ของปู่กะเหรี่ยงนี่แหละพี่น้องปู่กะเหรี่ยงเราอาพาธนะคะปู่กะเหรี่ยงเราอายุ97ปีนะคะพี่น้องคะ97ปีนะคะเพิ่นอาพาธนะคะพี่น้องคะปู่เราก็เลยไปเฝ้าอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง ก็ขาดแคลนหลายอย่างอยู่พี่น้องทั้งแพมเพิร์ดทั้งแพมหยังอะล่ะพี่น้องคะFC ที่อยู่ในกลุ่มเพิ่นก็ซอยอยู่ค่ะ งวดที่เดือนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็พากันซอยอยู่นะคะพี่น้องคะมื้อนี้เป็นเลขเป่าเทียนก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขเป่าเทียนก่อนนะคะพี่น้องคะส่วน นกฮ้องบอกเนี่ย นกมาฮ้องบอก น่าสิได้มือเช้าของมือวันที่16ธันวาคมนะคะพี่น้องคะมื้อนั้นแอดสิโทรไปหาปู่อีกเทื่อนึงนกตัวนี้ แม่นมากๆนะคะพี่น้องคะมาบอกข้ามโค้ง บอกข้ามโค้งกับเขาที่พี่น้องงวด งวดมื้อใดล่ะพี่น้องคะข้ามโค้ง มื้อวันพุธ ปู่เราส่งให้มาให้เบิ่งแล้วรวยนะคะ เบิ่งแล้วรวยก็ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ 45 ปู่เลยได้มา 455 แล้วก็ 45 นะคะ มื้อวันพุธนะคะ นกมาฮ้องบอก พี่น้อง มื้อวันพุธมันบ่ออก มันมาออกมื้อวันศุกร์ซั้นเด้พี่น้องคะ โอ้ย แอดก็เสียดายอยู่ แอดบ่ได้ตามต่อนะคะ พี่น้องคะ นกมาฮ้องบอกตัวเดียว 455 แล้วก็ 45 เท่านั้นพี่น้องคะ ให้มื้อวันพุธเนาะ แอดก็ลงให้เบิ่งมื้อวันพุธเนาะ แต่ว่ามันบอกวันพุธ มันบ่ได้ออกวันพุธ มันมาออกวันศุกร์ซั้นเด้พี่น้องคะ นกตัวนี้คิ้วอยู่ค่ะพี่น้องคะ แม่นอยู่เด้ค่ะพี่น้อง มาฮ้องบอกแหมพี่น้อง อันไทยก็ฮ้อง ก็ปู่ลาวก็ว่าถ้ามาฮ้องบอกไทยนี่ก็สิว่าไทยเด้พี่น้อง ถ้ามาฮ้องบอกข้ามโขงนี่ก็ว่าข้ามโขงซั้นเด้ นกตัวนี้ เอ้ย จะแม่นฮู้ นกตัวนี้อยู่วัดของปู่กะเหรี่ยง อยู่วัดอยู่แม่สอดนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวถ้าติดตามอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ถ้านกมาฮ้องบอกตัวใด แอดก็สิฟ้าวลงให้พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนได้เบิ่งกันนะคะ มื้อนี้สำหรับเลขเป่าเทียนนะคะ พี่น้องคะ 753 พี่น้องถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ ชุดนี้ของปู่ป่าช้า ปู่ห้วยขาแข้ง พระกะเหรี่ยงนะคะ พี่น้องคะ ก็อย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้อง ทางช่องกะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าพี่น้องคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลมื้อนี้นะคะ จากปู่ป่าช้า ห้วยขาแข้งพร้อมค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่ป่าช้า ห้วยขาแข้งค่ะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะพี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี